วันนี้ เจพีที แทรกเตอร์ ขอนำเสนอรถไถมือ 2 ชั้นดีจาก JPT รถไถอิเซกิ 42 แรง มาพร้อมกับใบดันผาน 1 พวง วิ่งไม่ถึงพันชั่วโมง 876 ชั่วโมง ดีขนาดไหนดียังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมนะครับผมป๊อกจากช่อง เจพีที แทรกเตอร์ นะครับวันนี้เราจะมารีบรีวิวนะครับนั่นคืออิเซกิ 42 แรงมาพร้อมกับใบดันผาน 1 พวงนะซึ่งผานเราทำสีอยู่นะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะปีนี้ปีที่ออกนะครับคือปี 65 จดทะเบียนเดือนพฤศจิกา 2565 นะครับประมาณ 1 ปี 10 เดือน ยังไม่ถึง 2 ปีเลยนะรถดีมาก ซึ่งไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 176 ชั่วโมง ต่อมาเดี๋ยวเราไปลองรถกันเลย สุดท้ายนี้นะครับรถไถจาก JPT นะครับไม่เคยกอไมล์อะไรทำก็บอกว่าทำนะครับรวมเรามีบริการอะไหล่และซ่อมบำรุงนะครับรถใบดันพร้อมผาน 1 พวงวิ่ง 876 ชั่วโมง เราขายที่ 349,000 บาท ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลย